อัลละ สูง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 
ที่พูดกันไม่เข้าใจเลยครับบัวทองกับกวานที่เหนือ ได้ <laughs> ภาษากันไม่เข้าใจเลยช้างก็ไม่เข้าใจคนก็ไม่เข้าใจ <laughs> เข้ากันลำบากเหมือนกันครับ
แล้วจะไงอาจจะต้องได้ไปขอคำศัพท์
ได้ไปขอภาษาจากพี่เล็กครับที่พังงา
ครับ
สักหน่อยครับ
<laughs> ฝากข้อความนะครับ ถึงพี่เล็กพี่เล็กพังงานะครับ แล้วก็พี่ๆน้องๆเจ้าของช้างแล้วก็ควานทางใต้ เดี๋ยวทางทีมภัทรอาจจะติดต่อไปนะครับ เพื่อจะขอ เรียนรู้ขอจำอะไรนะขอคำศัพท์
ภาษาผู้ช้างไม่เหมือนกับเหนือครับเหนือไปยานใต้ไปยาน พูดกันไม่เข้าใจเลย
เมื่อกี้พยายามบอกให้นอน
ใช่พยายามนอนให้ซาให้นอนเขาไม่รู้เขาไม่นอน นึกถือว่า เอ๊ะเขาเรียกว่าสูงหรือเปล่านอนลง เลยเขาก็นอน
กว่าจะนึกคำศัพท์ได้
นานเหมือนกัน
ผ่านไป20 นาที
ครับ
ตอนแรกนึกว่าช้างดื้อ
ใช่
โอเค ก็ย้ายที่เรียบร้อยครับ แล้วคุยแทรกคำไปเหรอ
ไม่ผมจะได้ผมที่ไทยเกี้ยวไงพี่เมื่อก่อนที่เราไปดูพังงานอ่ะ ผมจะได้มันเรียกฉันนอนลงสูงสูง
เรียกตั้งนานไม่ตอบเลยไม่นี่เลยนะนึกไม่ออก
ก็กลับไปศึกษาได้ดู
โทรไปคุยกับควานปากใต้หน่อยดิว่าเอาไงเนี่ยเรียกใช้คำศัพท์ยังไงเนี่ย